จุดประสงค์ในการเซตออร่าคือเพื่อเพิ่มพลัง aura ให้กับตัวเรา ให้ปกป้องรักษาชีวิตจิตใจ และร่างกายจากพลังงานเชิงลบภายใน และสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก เพื่อเสริมสร้าง aura ของเราให้แข็งแรง ช่วยปรับเปลี่ยนพลังงานเชิงลบ พลังงานส่วนเกินให้เป็นพลังงานที่ดี ที่จะช่วยบำบัดปัดเป่า ปกป้องเราจากพลังงานเชิงลบ ความคิดลบๆ ความเชื่อลบๆ พลังงานส่วนเกิน อารมณ์ลบที่เราไม่ต้องการ ช่วยรักษาอาการป่วยไข้ เจ็บปวดไม่สบายในร่างกายและจิตใจ ช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง มีสุขภาพดี สดชื่น สดใส กระปรี้กระเปร่า มีพลังงานมากขึ้น เบิกบาน กระชุ่มกระชวย อารมณ์ดี สมองปลอดโปร่งโล่งสบาย รู้สึกผ่อนคลาย ปล่อยวาง สงบสุข มีสภาวะจิตที่งดงาม สร้างแรงสั่นสะเทือนที่ดีเยี่ยมให้กับร่างกาย ทำให้เรามีจิตวิญญาณที่ทรงพลัง มั่นคง มีศรัทธา และไว้วางใจในกระบวนการของชีวิตค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้น ขอให้อยู่ในท่าที่สบาย หาสถานที่ที่เงียบสงบ เพื่อไม่ให้ถูกรบกวน สามารถนั่งทำได้ค่ะ นั่งในท่าที่สบาย แล้วหงายฝ่ามือทั้งสองขึ้นเพื่อรับพลังงาน แต่ถ้าสะดวกขอให้ยืนขึ้นค่ะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ทั้งร่างกายในการสื่อสาร จะทำให้กิจกรรมนี้ทรงพลังมากขึ้น
ทำให้ข้ามีกลับ
ยืนขึ้น เท้าห่างเท่าช่วงไหล่ แขนอยู่ข้างลำตัว งอข้อศอกเล็กน้อยค่ะ หรืองอข้อศอกให้ตั้งฉากก็ได้ หงายฝ่ามือทั้งสองขึ้นเพื่อรับพลังงาน ดีมากค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลาย หายใจออกยาวๆ รู้สึกเบาสบาย ค่อยๆหลับตาลง ร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะรับการปกป้องดูแล พร้อมที่จะรับการบำบัดรักษา มีสติรับรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ หยุดสิ่งต่างๆภายนอกไปให้หมด อยู่ตรงนี้เพื่อตัวเอง เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลานี้ เพื่อตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองมีโฟกัสกับการสร้าง aura ที่สวยงาม ให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ให้จิตใจได้ปล่อยวางจากสิ่งต่างๆ รู้สึกถึงร่างกายที่ผ่อนคลาย จิตใจที่สงบสุข อนุญาตให้พลังงานในร่างกาย สว่างขึ้น สว่างขึ้น เราคือพลังงาน เป็นพลังงานที่ไร้ขอบเขต ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายนอกตัวเราก็เป็นพลังงาน พลังงานต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของความมีชีวิตชีวา ความสดใสเบิกบาน รู้สึกถึงพลังงานภายในตัวเรา เชื่อมโยงกับพลังงานภายนอก จินตนาการว่าพลังงานรอบๆตัวเรา มีสีสันแบบที่เราชอบ เราเชื้อเชิญพลังงานเหล่านั้นมา พลังงานที่เป็นสัญลักษณ์ของการรักษา การให้พลังงาน ให้ความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า อนุญาตให้พลังงานนี้รวมตัวกันมาอยู่เหนือศีรษะของเรา ค่อยๆไหลมาที่ศีรษะของเรา และไหลมาที่ฝ่ามือทั้งสองของเรา รู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเข้ามาในร่างกาย เข้ามารักษา ให้พลังงาน และทำให้เราสดชื่น กระปรี้กระเปร่า รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในร่างกายของเรา ผ่อนคลายร่างกาย รู้สึกสบาย พลังงานเหล่านี้ไหลเข้ามาในร่างกายของเรา ผ่านฝ่ามือ ผ่านศีรษะ เติมเต็มสมอง ลงมาที่กระดูกสันหลัง ค่อยๆไหลไปจนถึงปลายกระดูกสันหลัง อนุญาตให้พลังงานเหล่านี้ ค่อยๆเคลื่อนที่กระจาย ผ่านเส้นประสาท และไปทั่วทุกอวัยวะในร่างกาย ไปยังทุกๆส่วนของร่างกาย ปลายเท้า เล็บเท้า ปลายนิ้วมือ เล็บมือ ผมทุกๆเส้น ทุกๆอวัยวะ aura ที่ทรงพลังนี้ ไหลไปทั่วร่างกาย ให้พลังงาน ช่วยรักษา และทำให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่า รักษา ให้พลังงานทำให้สดชื่น รักษา ให้พลังงานทำให้สดชื่น ทุกๆเซลล์ในร่างกาย รู้สึกถึง aura ที่ชัดเจนมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ทรงพลังมากขึ้น กระจายไปทั่วร่างกาย รู้สึกถึงพลังงานเรืองแสงที่ออกมาจากร่างกายของเรา ผ่านรูขุมขนออกมาจากร่างกาย รวมตัวกันเป็นผนัง ค่อยๆหนาขึ้น หนาขึ้น เป็นแสง aura สวยงาม และทรงพลังรอบตัวเรา รู้สึกตัวเราเองเป็นเหมือนหลอดไฟ เป็นแสงสว่างไสวทั่วร่างกาย เปล่งแสงเป็นสีที่เราชอบ ล้อมรอบตัวเรา เป็นเหมือนวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ พลังงานคลื่นความถี่สูงกระจายอยู่ทั่วร่างกาย เป็นรัศมีของพลังงานที่เจิดจรัส ส่องสว่าง เราอาจจะเริ่มรู้สึกเย็นหรืออุ่นในร่างกายของเรา พลังงานเหล่านี้กำลังเริ่มรักษาส่วนต่างๆในร่างกาย พลังงานที่เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และด้วยพลังงานเหล่านี้ที่เราเชื้อเชิญเข้ามาในร่างกาย ด้วยความตั้งใจของเรา ความตั้งใจในการรักษาอาการป่วยต่างๆในร่างกาย มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ ดีมาก หากมีความเจ็บปวดในร่างกายสามารถโฟกัสให้ aura ทำการรักษาบริเวณนั้นนานกว่าส่วนอื่นได้ เชื่อมั่นใน aura ของเรา เชื่อมั่นในระบบการรักษาตัวเองของร่างกายของเรา อนุญาตให้ aura ที่ทรงพลังนี้ได้ทำงานอย่างเต็มที่ รู้สึกได้รับการชำระล้าง รักษา ให้พลังงาน ทำให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่า เสริมสร้างทุกๆเซลล์ กล้ามเนื้อทุกๆมัดทั่วร่างกาย รู้สึกผ่อนคลาย สดใส เบิกบาน สงบเย็น รู้สึกมีพลังมากขึ้น โล่งใจมากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น เบาขึ้น สบายมากขึ้น ดีมาก เราอาจรู้สึกยิบยิบที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง ตรงที่พลังงานไหลเข้ามา หรือเป็นส่วนอื่นในร่างกายก็ได้ ขอให้มีความสุขกับ aura นี้ ทั้งภายในและภายนอก ปกป้องเรา รักษา ให้พลังงาน ทำให้สดชื่นทุกๆเซลล์ในร่างกาย ปกป้องสิ่งต่างๆจากภายใน และจากนี้เป็นต้นไป เราปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอม รอบๆตัวเรา พลังงานเชิงลบต่างๆจะออกไปจากเรา เพราะเราได้รับการปกป้องจาก aura นี้ รู้สึกเหมือนเป็นพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราเคารพนับถือมาดูแลปกป้องเรา รู้สึกถึงแสงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ล้อมรอบตัวเรา ความรักที่ไร้เงื่อนไขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห่อหุ้มตัวเราไว้ อำนาจที่ทรงพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหลผ่านตัวเรา เยียวยาตัวเรา ปกป้องคุ้มครองเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่นั่น รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย พลังงานที่รักษา ให้พลังงานทำให้เราสดชื่น กระปรี้กระเปร่า รู้สึกถึงพลังงานนี้ คลื่นความถี่ที่สูง ทรงพลัง ดึงดูดสิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิต aura ที่ชัดเจนแข็งแรง รอบตัวเราช่างทรงพลัง ดีมาก ตอนนี้ค่อยๆเอามือลงได้ค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้ายด้านขวาช้าๆ รู้สึกถึงรัศมีของ aura ที่ทรงพลังปกคลุมร่างกายของเรา รู้สึกปลอดภัย รู้สึกได้รับการปกป้องดูแล รู้สึกมั่นใจ มั่นคง สงบสุข ดีมาก หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ